ยายแพรสิใส่กระเทียมไปก่อน กระเทียมสับ เพิ่มความหอม มื้อนี้เฮ็ดเมนูข้าวผัดค่ะพี่น้อง ข้าวผัดแซ่บๆสไตล์ยายแพร ใส่ลูกชิ้นลงไปค่ะ ลูกชิ้นนี่ก็คือว่าใส่ด้วยแบบว่า มันมีอยู่ในตู้เย็นยายแพรก็เลยสิใส่เนาะค่ะพี่น้อง อ่ะหมูสับนะคะ ใส่หมูสับนิดนึง โอเค ผัดเลยพี่น้อง ผัดให้ทุกอย่างมันสุก ผัดข้าวใส่ไข่ซื่อๆก็แซ่บคือกัน อันนี้ยายแพรมีอยู่ในตู้เย็นอยู่แล้วเนาะค่ะยายแพรก็เลยสิเอามาใส่เนาะค่ะพี่น้องจ๋า มีหมูสับอยู่แล้ว ก็เลยเอาหมูสับมาใส่ มีลูกชิ้นก็เลยเอาลูกชิ้นมาใส่พี่น้อง อ่ะ หมูสุกแล้วค่ะพี่น้อง อ่ะยายแพรจะตามด้วยไข่ค่ะพี่น้องจ๋า บ่แม่นเชฟเด้อพี่น้องเด้อยายแพรก็อยากเฮ็ดเป็นคือกันเฮ็ดแบบนี้แหม <laughs> นี่แหมพี่น้องเฮ็ดแบบนี้แหมเฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดบ่เป็นค่ะ คันเฮ็ดอีกก็สิแบบปั๊วปั๊วปั๊วเลยเฮ็ดบ่เป็นค่ะอ่ะ จักฟองดีอ่ะสี่ฟองเลยอ่ะ เดี๋ยวเขาจะมาตีตีไข่แบบนี้ค่ะพี่น้องจ๋านี่แบบนี้เลย รอให้ไข่มันเสร็จโตนะคะพี่น้อง สูตรบางสูตรก็จะเฮ็ดต่างๆกันพี่น้องจ๋า บางคน บางเมนูหรือว่าบางช่องเพิ่นจะเอาข้าวลงไปเลยแล้วก็ตีไข่ใส่หลายๆลูกพี่น้องจ๋าแล้วก็เหมือนเหมือนข้าวผัดไข่นะ แต่ อันนี้สูตรใครก็สูตรใครสิสูตรยายแพรนะเนี่ยอ่าสูตรยายไข่กำลังเสร็จโตค่ะขอข้าวหน่อยค่ะ ขอเขาพ่อบ้านก่อนพี่น้อง อันนี้คือข้าวหุงมื้อวานพี่น้องแต่ยายแพรกินบ่หมดข้าวเย็นเด้นี่ ข้าวมะลิอย่างดี พี่น้องเดี๋ยวยายแพรจะเอาข้าวลงไปเลยค่ะพี่น้องจ๋า โอ้ บ่ผิดที่ว่าใส่ไข่สี่ฟองพี่น้องเบิ่งข้าวดูหม้อนี้น้อยแต่ว่าเยอะนะคะ ซอสฝาเขียว ปึ๊บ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  น้ำมันหอยค่ะ ใส่หลายในจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อันใดที่ว่าเฮาเฮ็ดแล้วมันแซ่บก็เฮ็ดไปพี่น้องจ๋า
มันใหม่แล้วไข่
อืม รสดีค่ะ ตูดมันเนี่ยให้ไหม้หน่อยนึงมันสิมีความหอมพี่น้อง ผงนัวค่ะพี่น้องจ๋า ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ อืม น้ำตาลทราย ปึ๊บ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  สองซ้อนค่ะพี่น้อง โอเค มา คั่วกันเลยบาด อย่าว่าผัดเถาะคั่วเลยพี่น้อง อยู่ในนี้มีไข่มีหมูสับแล้วก็มีลูกชิ้น เป็นหยังคือคอกระทะวะติ <laughs> พี่น้องก็เห็นในร้านค้าเขาบอกเขาผัดไอ้แล้วเขาจะเคาะกระทะเพราะมันติดกระทะพี่น้องแล้วมันก็สิได้อรรถรส โอเค อืม แล้วข้าวผัดจะแพ้จะใส่ซีอิ๊วซีอิ๊วดำแน่จักหน่อยค่ะพี่น้องเพิ่มสีสัน มา ใส่หัวหอมใหญ่ค่ะ พี่น้องจ๋า หัวหอมใหญ่แล้วกับมะเขือเทศพี่น้องใส่ลงไปเลยค่ะ พริกชี้ฟ้าสี่เม็ด ต้นหอมผักชีไว้ที่หลัง นั่งสิมันบ่มีแห้งแล้วพี่น้องเนาะอยากอยากให้ยืนนิดหน่อยเนาะ อืม